เปิดแล้ว ตลาดนัดวันจันทร์และวันศุกร์เปิดให้บริการท่านแล้ว พื้นที่บ้านกระสังตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เริ่มเปิดให้บริการ สาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป พื้นที่กว้างขวางติดถนนลาดยางมีหลังคา มีห้องน้ำที่จอดรถสะดวกสบาย พื้นที่ติดต่อกันหลายหมู่บ้านหลายชุมชน ถนนสัญจรสะดวกและปลอดภัย จึงเปิดให้บริการพี่น้องประชาชนที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง เพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้บริการ และเพื่อสร้างรายได้ให้กับพ่อค้าแม่ขาย และพี่น้องประชาชนที่สนใจภายในเขตบ้านเรา แล้วพบกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์พบกับสินค้าอุปโภคบริโภคมากมาย ของสดของชำของกินของใช้ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ยกคาราวานมาให้บริการท่านแบบครบครัน ในราคาที่มิตรภาพท่านพ่อค้าแม่ขาย สนจิตสนใจจองล็อกค้าขาย ยังมีล็อกค้าขายไว้ให้สำหรับท่าน จองล็อกค้าขายฟรี ขอย้ำจองล็อกค้าขายฟรี ติดต่อจองล็อกค้าขายได้ที่นางสาวบุญมายาดี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ แล้วพบกันทุกวันจันทร์และวันศุกร์ณบ้านกระสังตำบลพระแก้วอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เริ่มเปิดบริการ สาม พฤษภาคมนี้เป็นต้นไป